นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีสหายธรรมทุกท่าน วันนี้ช่องแม่น้องน้อยบ้านไร่ภูหลวง จะเชิญชวนสหายธรรม มากล่าวถึงข้อธรรม ปฏิจจสมุปบาท เป็นชื่อพระธรรมหัวข้อหนึ่งในพุทธศาสนา เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อิทัปปัจจยตาหรือปัจจยาการ เป็นหลักธรรมที่อธิบายถึงการเกิดขึ้น พร้อมแห่งธรรมทั้งหลายเพราะอาศัยกัน การที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกันจึงเกิดมีขึ้น เช่น ทุกข์เกิดขึ้นเพราะมีปัจจัย 12 เรื่อง เกิดขึ้นสืบสืบเนื่องกันมาตามลำดับดังนี้ คือ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัย สลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะจึงมี ความโศก ความคร่ำครวญ ทุกขโทมนัส และความคับแค้นใจก็มีพร้อม ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งปวงจึงมี การเทศนาปฏิจจสมุปบาท ดังแสดงไปแล้วข้างต้น เรียกว่า อนุโลมเทศนา หากแสดงย้อนกลับมาจากปลายมาหาต้น จากผลไปหาเหตุปัจจัย เช่น ชรามรณะเป็นต้น มีเพราะชาติเป็นปัจจัย ชาติมีเพราะภพเป็นปัจจัย สังขารมีเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย ดังนี้เรียกว่า ปฏิโลมเทศนา ลำดับแห่งปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับทุกข์ ความทุกข์จะดับไปได้เพราะชาติ การเกิดอัตตาตัวตน คิดว่าตนเป็นอะไรอยู่ ดับ ชาติจะดับไปได้เพราะภพ การมีภาระหน้าที่และภาวะทางใจดับ ภพจะดับไปได้เพราะอุปาทาน ความยึดติดในสิ่งต่างๆ ดับ อุปาทานจะดับไปได้เพราะตัณหา ความอยาก ดับ ตัณหาจะดับไปได้เพราะเวทนา ความรู้สึกทุกข์หรือสุขหรือเฉยๆ ดับ เวทนาจะดับไปได้เพราะผัสสะ การสัมผัส ดับ ผัสสะจะดับไปได้เพราะสลายตนะ อายตนะในหก นอกหก ดับ สลายตนะจะดับไปได้เพราะนามรูป รูปขันธ์ดับ นามรูปจะดับไปได้เพราะวิญญาณ วิญญาณขันธ์ดับ วิญญาณจะดับไปได้เพราะสังขาร อารมณ์ปรุงแต่งวิญญาณ เจตสิกดับ สังขารจะดับไปได้เพราะอวิชชา ความไม่รู้อย่างแจ่มแจ้ง ดับ สมุทัยวาร นิโรธวาร การแสดงหลักปฏิจจสมุปบาท เป็นการแสดงให้เห็นความเกิดขึ้นแห่งธรรมต่างๆ โดยอาศัยปัจจัยสืบทอดกันไปอย่างนี้ เป็นสมุทัยวาร คือฝ่ายสมุทัย ใช้เป็นคำอธิบายอริยสัจข้อที่สอง สมุทัยสัจจะ คือการแสดงให้เห็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทที่แสดงแบบนี้เรียกว่า อนุโลมปฏิจจสมุปบาท ดังแสดงสองตัวอย่างที่ผ่านไปเป็นอนุโลมเทศนา และปฏิโลมเทศนา ของอนุโลมปฏิจจสมุปบาทตามลำดับ การแสดงตรงกันข้ามข้างต้นนี้เรียกว่า นิโรธวาร คือฝ่ายนิโรธ ใช้เป็นคำอธิบายอริยสัจข้อที่สาม นิโรธสัจ เรียกว่า ปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท แสดงให้เห็นความดับไปแห่งทุกข์ ด้วยอาศัยความดับไปแห่งปัจจัยทั้งหลาย สืบทอดกันไปเช่น เพราะอวิชชาสำรอกดับไปไม่เหลือสังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะจึงดับ ความโศก ความคร่ำครวญ ทุกขโทมนัส ความคับแค้นใจก็ดับ ดังนี้เรียกว่า อนุโลมเทศนาของปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท เป็นปฏิโลมเทศนาของปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท ก็พึงแสดงย้อนว่าชรามรณะเป็นต้นดับเพราะชาติดับ ชาติดับเพราะภพดับ สังขารดับเพราะอวิชชาดับ ในข้อหนึ่งในพุทธศาสนา ปฏิจจสมุปบาท เป็นอวิชชา สังขาร วิญญาณ นามรูป สลายตนะ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปทาน ภพชาติ ความคร่ำครวญ ความโศกเศร้าคับแค้นใจ ในทั้ง 12 ข้อนี้ เป็นคำสอนตามหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สหายธรรมทุกท่าน ในโลกนี้ทุกสิ่งมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน แม้แต่ธาตุขันธ์สังขารของเรา ก็แตกดับสลายไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นสหายธรรมทั้งหลาย เรามาฝึกปฏิบัติ กายและจิตของเรา มาฟอกจิตของเราให้สงบสว่างสะอาด มาปฏิบัติ พร้อมที่จะฝึกตนให้รู้วาระปลายก่อนที่เราจะละสังขารของเรา เราได้ทำอะไรไว้ให้กับร่างกายธาตุขันธ์สังขารของเราบ้าง หมั่นฝึกเจริญสติรักษาศีลภาวนาระวาง แล้วเราจะได้รู้แจ้งเห็นจริงตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ศาสดาเอกของโลก หมั่นฝึกเจริญสติภาวนารักษาศีลอยู่เป็นนิจ ทำให้จิตเราแจ่มใส ขอให้สหายธรรมทุกท่านมีความสุข มีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้รู้แจ้งเห็นจริง ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กันทุกท่านทุกคนเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ